มากนะคะพี่พี่
วิธีเลี้ยงเม่นนะ เป็นเม่นอีเอ่อเม่นทะเลทรายเม่นอียิปต์นะตัวใหญ่
ตอนนี้พี่เจเขากำลังฝึกอยู่นะคะ ให้มันทำเป็นกลมๆนะคุณพ่อเราจะมาโชว์
ใช่ ฝึกเป็นวงกลมมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า สัตว์เลี้ยงที่น้องสุกัสอยากเลี้ยงก็คือตัวอะไร นี่ meerkat นะโอ้โหซนมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในร้านเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย
วันนี้เราอยู่ไหนคุณพ่อ
้ เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรกันเอง
เย้เราจะมาทำอะไรกันนะคะที่นี่
เราจะมาหาเพื่อนให้น้องสุกัส
ใช
สุกัสจะมี่น้องแล้ว
เพราะพี่พี HehaaTV เขามีกันทุกคนนะคะน้องสุกัสยังไม่มีใช่ป่ะเราจะมาหากันดีกว่า
ใช่ เออ จะเป็นตัวอะไรนะ
เราไปเดินดูข้างในคุณพ่อ
ให้ไปดูตัวอะไรนะ
น้องสุกัสชอบตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูว่าน้องสุกัสจะได้เลี้ยงตัวอะไรนะครับเรา
โอเคค่ะ ไปกันเลย
อ่าไปกันเลย
วู้ฮู้
นี่เราก็เดินเข้ามาข้างในนะครับ นี่ โอ้โห
วันนี้นะคะวันธรรมดาคนไม่เยอะนะพี่พี่
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นขายพวกกรงนะครับ อุปกรณ์นะ มีกรงสัตว์เล็กๆน้อยๆด้วยนะ โอ้โห
เยอะแยะเลยนะ
เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะ เนี่ยมีหญ้าด้วย เอ๊ะสำหรับที่ซับ
ซับกลิ่นฉี่ป่ะคะ
ใช่โหดูดิมีที่ปีนอันนี้เขาเรียกว่าคอนโดแมว
เมื่อก่อนคุณแม่เคยเลี้ยงแม่คุณแม่เคยซื้อไปแล้วพ่อ
อ่าคอนโดแมว
สุดท้ายไม่ขวดนี้นะคะไม่ขวดโซฟา
เออ นี่โอ้ย ตรงนี้เขาขายพวกชุดแมวนะ ชุดแมวชุดหมา
เรามาหาซื้อเสื้อผ้าเดี๋ยวพ่อดูก่อนเราเราเลี้ยงเฮ้ยข้างในก็มีตัวเล็กๆเต็มเลยอ่ะ
นี่โอ้ยมีกระเป๋าน่ารักจัง เออ ดูดิ มีกระเป๋าสัตว์ด้วยเนี่ย
ให้น้องสุกัสสะพายให้คุณยายสะพายดีกว่าเนี้ย
อ่าใส่แมว <laughs> นี่นี่นี่เจอแล้ว ว้าว
กัดเอาอะไรกัดอ่ะ
นี่ไง กระต่ายยักษ์
โอ้โห
โอ้โห
คุณยายเลี้ยง
ดูสิ
ตื่นเลยเห็นไหม
ไหวเปล่าคุณยาย
เห็นไหม
คุณยายเลี้ยงไหวเปล่า
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ยังอุ้มไหวอะเนี่ย
ตัวเท่าหมาเลย ตัวเท่าหมาเลยนะ
อุ้มสุกัสคนเดียวไม่ไหวนะมาอุ้ม
โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ นี่กระต่ายหรืออะไรเนี่ย
เนี่ยถ้าเราไปเลี้ยงที่บ้านนี่คือข้างบ้านคิดว่าเฮ้ย นึกว่าเป็นหมาเหรอคะพี่พี่จริงๆไม่ใช่
<laughs> ใหญ่มากนะครับตัวนี้
ทำไมขนมันปุยนะ
โอ้ยปุยนิ่ม
ขนปุยมาก
ตัวเล็กก็มีนะคะพี่พี่
ตัวนี้เขาพี่จำจำได้ว่าเป็นกระต่ายพันธุ์ใจแอนนะถ้าจำไม่ผิดนะตัวเนี้ย
อ๋อ
ตัวใหญ่
ข้างล่างก็มีนะคะจะเป็นสีหนึ่ง
อ่า นี่ตัวเอ๊ะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าข้างล่างสวยกว่าคุณพ่อสีขาวแต่ว่าตัวไม่ค่อย่
ใช
ไม่ค่อยใหญ่
สวยสวยจังเลยเนี่ยชอบ
หรือว่ามันเป็นไซส์เล็กหรือเปล่าตัวเล็กๆอนุบาลเหมือนน้องสุกัสเลย
อืมสวยสวย
กัดเอาอะไร
สวยจังเลย
กัดอยากได้อะไรลูก
ว้าว
อุ้ยคุณพ่อดูนี่ก็น่ารักนะ
อะไรแบบโอ้นี่เป็นหมา
โมโม่
โมโม่ไหม
หมาน่ารักจังเลย
น่ารักจัง คุณยายจะเลี้ยงอะไรดีนะ
ฮะชอบไหม เอาหมาไหม ไม่เอานะ เงียบนะสกัดไม่ไม่รักหมานะ
เรากำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะเอาอะไรดีคุณแม่อุ้ยน่ารักจังิ
เออน่ารักจังเลยดูส ว้า
สุกัสวันนี้เออเราตัวนี้น้องสุกัสจะพกหมาเน่าคุณพ่อตุ๊กตาหมา
ว เออให้น่ารักจังเลย
เหมือนกันเลยนะคะสีน้ำตาลขนปุย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน อุ้ยดูสิ ตรงนี้เป็นหนู หนูแกปปี้
สีน้ำตาล
ว้าว เป็นหนูแกปปี้นะ
น่ารักจัง
ตรงนี้ก็เป็นหนูแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์
จริงๆน่าจะเลี้ยงน่าจะเลี้ยงแกตบี้มั้งคุณพ่อ
แฮมสเตอร์น่ารักจังดูสิ ว้าวนอนรวมกันเป็นกลุ่มเลย
สุกัสชอบตัวไหนคะชี้ลูก
โอ้โห
ตัวไหน เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ดูเราพบกันเป็นอุ่นมากเลยเนาะชอบอะนะ
เอาตัวโน้น
เออ
ชี้ยังไง
ชี้อย่างเดียว
ชี้
ที่อย่างเดียว นี่
ชี้อย่างเดียว
นี่ก็จะเป็นโซนหนูแกหนูแฮมสเตอร์หมดเลยนะ มีหลายสายพันธุ์นะเนี่ย ดูสิ
อืม
เขาเลี้ยงไว้ในแบบคอนโดหรูๆอยู่สบายเลยเห็นไหมติดแอร์ด้วย นี่ก็เป็นหมานะเป็นโซนหมาทั้งนั้นเลยนะ
หมาอะไรคุณพ่อ
หมาแบบพันธุ์น่ารักน่ารักเต็มเลยนะตรงนี้เป็นแมว แม่
แล้วเราว่าแมวอ่ะ
คุณแมวเต็มเลย
เอาลงไปหยิบไปลูกไป
ดูสิ
ตอนนี้อนุบาลแมวแล้วคุณพ่อเมย์ตัวเล็กๆอุ้ยน่ารักจัง
โอ้ดูดิน่ารักจังเลยดูดิ ว้าว
คือเขาอยากออกนะคุณพ่อดู
อุ้ยตาสีฟ้าเลยตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ดูสิเดี๋ยวคุณแม่ดู
ตัวนั้นเป็นแมวฝรั่งป่ะเนี่ยตาสีฟ้ามากเลยนะโอ้โห เต็มเลย
อันนี้คือแมวพันธุ์นะคุณพ่อแต่ไม่รู้แม่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร
ใช่โอ้สนมากเลยดูดิ
นู่นนู่นไปกัดตรงนู้นแล้วค่ะ
สนมากเลย
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตีกันละ
โอ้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  สนมากเลย
ตีกันละ เหมือนเต้ใต้กับสุกันนะคุณพ่อ
<laughs>
ตีกันละค่ะ
ดูสนทุกตัวเลยดูดิ
ขี้อ้อนนะคุณพ่อทางแต่ขี้อ้อนเพราะยังเป็นอนุบาลเบบีอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อนะ นี่มีจานจานขายอาหารด้วยนะนี่คุณแม่ดูดินี่ร้านขายมด
ไข่ อ๋อ
เนี่ยเราจะซื้อมดให้พี่เจมพัดนะเนี่ยเจมพัดเลี้ยงมดเนี่ยเป็นคอนโด
นี่คือการเลี้ยงมดนะคะพี่พี่
ใช่เป็นคอนโด
จริงๆเลี้ยงอยู่บ้านก็ได้นะ มดที่บ้านเต็มเลย
<laughs> เขาเรียกว่าในหลอดเนี่ยดูดิเขาเปิดวันเสาร์อาทิตย์
นี่คือมดอะไรมดเมืองนอกมดเมืองไทย
เป็นมดนะเขาเลี้ยงมีตั้งหลายมดนะหลายพันนะมดแดงมดงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่เจมพัดเขาอยากเลี้ยง
อืม
ไม่ไหวนะ
เออเดี๋ยวคุณพ่อจะซื้อให้เจมพี่เจมพัดเลี้ยงนะ
คุณยายเอาไปเลี้ยงคุณยายกินหมดนะคะพี่พี่
เออมีมดแดงมดเอ้า
เอาแดงกันนะ
ไอ้นั่นไงอ่า
ไข่มดแดง
เอาแดงไข่
อ่าทำรังไข่มดแดงไงเอามาขายกินได้
แล้วคุณยายก็กินได้นะคะ
เอออย่างนั้นน่ะได้ได้
ใช่
คุณยายเขาชอบแนวนั้นนะคะ
พี่มีสัตว์ให้เรียกตั้งเยอะเจมพัดพี่เจมพัดไม่เอาเจมพัดบอกเอามด
<laughs> คุณพ่อ
แต่นี่คือร้านหนูชิลล่านะที่
พี่พีซีเขาซื้อไปนะคะ
พี่ซีมา มาซื้อกระต่ายเนี่ยหนูชิลล่าน่ารักมากเลยน้องสุขัสดูสิ ว้าว น่ารักมากเลยโอ้โหราคาสามหมื่นนะ
ชอบไหมลูก ใช่ค่ะคุณพ่อ
ใช่ blue diamond นะดูดิโอ้ดูน่ารักจังเลยดูดิ
ยังไม่ตาย
แต่หนูนี่ต้องเลี้ยงในห้องแอร์นะ
ใช่ค่ะคุณพ่อไม่ไหวอ่ะ
ใช่ขนยาว
ค่าไฟไม่ไหวคุณพ่อ
นี่อยู่
ราคาเริ่มต้น
กระต่ายกระต่ายนี่กระต่ายพี่ซี
ใช่อะไรนะคะ
กระต่ายฮอลแลนด์
หิวข้าว
ฮอลแลนด์ล็อก
อ๋อข้าว
<laughs>
ข้าวไม่คือตอน
เอาไม่ได้ลูก
ใช่ค่ะตอนนี้พี่เขากำลังนี่อยู่พี่
โอ้ย ไอ้นี่เป็นหนูไอ้หนูจิ๋วหนูจิ๋วน่ารักจังเลยหนูจิ๋ว ดูคุณแม่หนูจิ๋ว
หนูตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
ใช่เอ้ยกระรอกจิ๋วดิ
นี่ไงงูอยู่ตรงนี้คุณพ่องู
กระรอกจิ๋วนี่เป็นโซนงูนะ โอ้โหเพียบเลย
เฮ้ยพี่พ่อเดียวกันปะวะ คือเขามีอุณหภูมิให้แล้วพ่อ
ใช่พี่ซีจะเลี้ยงงูตอนแรกนะพี่ซีเขาจะเลี้ยงงูนะโอ้โห
นี่ก็งูพ่อนี่นี่เห็นชัดกว่า
อุ้ยพ่อตกใจเลย
อ๋อ
<laughs> ตกใจเลย จิ้งเหลนยักษ์
นี่คุณพ่อมาดูงูตรงนี้ชัดเลย
โอ้นี่งูเต็มเลยนะนี่พี่ซีเขาอยากเลี้ยงนะตอนแรกนะคุณยายคุณยายไม่ให้เลี้ยงนะ
ใช่ค่ะ คุณยายไม่อนุญาตนะคะ
อดเลี้ยงเลยนะ
คุณยายไม่เอาค่ะคุณยายกลัวกินคุณยายนะคะ
โอ้ ดูนะครับ โอ้
พี่
นี่งู
มันสกัดกลัวกินคุณยายนะคะ
งูไพทอนหรือเปล่าจำไม่ได้นะคุณพ่อเคยได้ยินชื่ออยู่ โอ้นี่ก็โซนเป็นโซนงูหมดเลย
นี่แต่งู
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ร้านน้องสุกัสดีกว่า ไป อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมินิซูแล้วนะครับโอ้โห
เราเห็นสัตว์ต่างๆหน้าร้านแล้วคุณพ่อ
นี่ ใช่ดูดิมีหมาด้วยนะหมาไม่มีขนนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนี่ก็แมวแมวทะเลทรายดูดิใช่นี่ก็มี
ใช่ น่ารักจัง
meerkat ด้วยนะ meerkat ตัวเล็กนะ นี่เม่นพี่ซีน
ตัวใหญ่มากนะคะพี่
พี่ซีนเลี้ยงเม่นนะเป็นเม่นอีเอ่อเม่นทะเลทรายเม่นอียิปต์นะตัวใหญ่
ตอนนี้พี่เจนเขากำลังฝึกอยู่นะคะให้มันทำเป็นกลมๆนะคุณพ่อจะมาโชว์
ใช่ ฝึกเป็นวงกลมมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่า สัตว์เลี้ยงที่น้องสุกัสอยากเลี้ยงก็คือตัวอะไร นี่เมียแคทนะโอ้โหซนมากเลยครับ
เนี่ย คนวิ่งทั่วบ้าน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในร้านเลย ว่าที่น้องซูกัสเลี้ยงคือตัวอะไรนะโอ้โห
หนูถอดรองเท้าก่อนค่ะ
เราเข้าไปดูไปลูกไป
อ่าเราไปดูนะว่าน้องซูกัสเลี้ยงตัวอะไรนะ อ่ะค่อยๆถอดเดินเข้าไป ว้าวสวัสดีพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสุกัสสวัสดีค่ะก่อนส่วัสดีค่ะหนูจะเอาตัวไหนอ่ะเอาม่องหาตัวอื่นนะคะ
สวัสดีคะ นี ที่น้องซูกัสเลี้ยงก็คือตัวอะไร
ไม่เอาตัวนี้คุณพ่อมองหาตัวอื่นไม่ใช่เอาตัวนี้
อันนี้คือตัวอะไรครับนี่
บุชเบบี้ค่ะ เป็นกาลาโกโมโฮลิค่ะ
เป็นลิงใช่ไหมครับ
อืม
เป็นลิงค่ะ
ว้าว
อันนี้คุณพ่อซื้อสองตัวเลยเหรอ
เอาตัวเดียวลูกเอาตัวเดียวก่อน
อ๋อ นึกว่าสองตัวเลยนะคะพี่พี่
ดูดิน่ารักไหมซูกัสดูสิ
ไม่เอาค่ะคุณพ่อหาตัวอื่นคุณจะเอาอะไรดีนะ
จะเอาตัว จะเอาตัวใหญ่ อันนี้คือพันธุ์ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็น Greater Bush Baby
บูธเบบี้พันธุ์ยักษ์นะฮะใหญ่มาก
โอ้โห
ใช่ถ้าไซส์อันนั้นคือลูกอายุเท่ากันเนี่ยค่ะดูไซส์
อันนี้เป็นลูกนะ นี่เป็นพันธุ์ใหญ่นะ
ใช่
โห
นี่ดูสิ
จะเลี้ยงมันจะเป็นอย่างนี้ป่ะคะ
ไม่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ ของเรา
อ๋อของอัน
อะไร
ของเราไม่ใหญ่อย่างนั้น
นี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ของเราเป็นเป็นเบบี้เด็กน้อยว้าว
อันนี้คืออาบน้ำได้ปกติใช่ป่ะคะ
อาบได้ค่ะ แต่ว่าต้องโต
อ๋อโตประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ
สักประมาณสามสี่เดือนก็ได้ค่ะ
นี่
อ่ะน้องสกัดรูปดิน้องสกัดรูป
อ๋อ
เลือกวันที่
น้องสกัดรูปก่อนเร็ว
อากาศดี
น้องสกัดรูปก่อนสกัดรูปให้น้องสกัดรูป
อ๋อ อันนี้กัดไหมคะพี่
ๆไม่กัดค่ะ
ไม่กัดนะ
อ๋อ
แต่ว่าพอถึงวัย อีกนิดนึงมันจะมีอารมณ์เหมือนลูกสุนัขอะค่ะอาจจะแงบๆแต่ว่าไม่ได้แบบ
อ๋อไม่ได้กัด
กัดแบบก้าวร้าวอย่างนี้ใช่
เข้าลึกอ๋อ
อ่ะให้น้อง
ค่ะตัวไหนของเรานะ
ให้น้องสกัดรูปก่อนเร็ว
อืม
เอาน้องสกัดแตะก่อนเร็ว
ไม่เอาค่ะ
<laughs> ไม่กล้าแตะลูกอ่ะลองจับลองลองจับก่อนเร็วเฮ้
ไม่คุ้นชินนะคะ
เอาใส่มือ
ย
ปกติปกติเขา
เอาใส่มือลูก
น่ารักจังเลย
จะเล่นหนูแฮมสเตอร์นะพี่พี่ อ่ะหนูชอบไหมเนี่ย
เออ ลิงอะลูก
ยังไงลูกเหมือนหุ่นยนต์แล้วคันเนี้ย
ยังไงลูก
อ่ะ
ยังไม่คุ้นชินกลิ่นกันนะคะพี่พี่
ใช่ ยังตัวเล็กทั้งคู่เลย อันนี้ต้องเลี้ยงยังไงบ้างครับเนี่ย
อันนี้เบื้องต้นก็ เลี้ยงอุณหภูมิปกติอะค่ะ
อ๋ออยู่ในห้องแอร์ได้ไหมฮะ
อ่าถ้าจริงๆไซส์นี้อยากให้เลี้ยงอุณหภูมิปกติ
อ๋อ
อุณหภูมิบ้านเราอากาศ
อ๋อไม่ต้องเปิดแอร์
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเลี้ยงในแอร์ก็ใช้ผ้าคลุมกรงหรือว่าเปิดไฟกกให้เขาอุ่นๆสักมุมหนึ่ง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ค่ะแล้วก็กินนม แล้วก็ผลไม้ค่ะน้ำสะอาด
อืมเอากินแมลงด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะถ้าโตหน่อยก็เสริมจิ้งหรีด
กิน
ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ว้าวเป็นไงอะฮะ น้องบุ๊ทกับน้องสกัด
เอาตัวนี้นะกันนะ กัดเอาตัวนี้นะลูกนะ
ตัวเล็กน่ารักพกไปไหนก็ได้
ตัวนี้คุณพ่อ
เอาตัวนี้ลูก
น้องสุกัสลองสิ
อ่ะ
นะครับ
จับสิลูกอุ้มอุ้ม
ต้องจับลูก
สุกัสอุ้มสิ
พี่ประคองไว้ค่ะ
เอามือซ่อนทำไมข้างนี้อ่ะ
อ้า
หนูก็ไม่คุ้นชิน <laughs> ว้าย
นี่นี่นี่เอานี้เ
เขินเขิน
น่ารัก
ออได้แล้วนี่ไง
ว้า วตัวเล็กจังเลย
น่ารักจัง หนูว่าให้เข้าสุกัสเลยอ่ะ
ลิง ลิงซนเหมือนกันเลยยังไม่ชินนะเดี๋ยวรอชินก่อนนะ
หนูจะไป บีบเหมือนแฮมสเตอร์พี่พี่ทิวนะลูกหนูหงายอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็เวลาอุ้มอ่าถ้าน้องเขาเกาะอะไรอยู่ก็ค่อยๆดึงออกนะคะอย่ากระชากเดี๋ยว
อ๋อเล็บเล็บจะหัก
ใช่เดี๋ยวมือเขาจะค่อนข้างเหนียวค่ะเวลา
อันนี้จะซนมากใช่ไหม
ค่ะเวลาเขาเกาะอะไรอยู่แล้วเราอยากจะไปอุ้มไปป้อนนมอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเอาออกมา
อ๋อ
อืม ดูสิยังไม่ชินยังไม่ชิน
หน้าหน้าหนูชอบหรือไม่ชอบเนี่ยลูก
นะไม่ชินยังไม่ชินไงแต่ว่ายังนิ่งๆ
อืม ยังเขินอยู่ยังไม่ยัง
ไฮ้ลิงเกาะ
เหมือนเป็นเพื่อนกันแต่ว่ายังไม่สนิทกันนะคะคุณพ่อ
ลิงเกาะไหลลิงเกาะไหลเฮ้
เอ้
เขายัง
ทำนี่เอ้ยดูดิ
เขายังไม่คุ้นชินค่ะคุณพ่อ
ทำไม ทำไมนิ่งอ่ะฮะ
คุณโยนเลยนะคุณพ่อปกติไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
อ่ะ อ่าดูลิงเกาะอะไรนะเห็นไหมเนี่ย
เอาละค่ะคุณพ่อ
อ่า เนี่ยพาไป
อันนี้ก็ฉันนะ
เอาไปโรงเรียนด้วย
เออโรงเรียนเลยหลบปะใส่กระเป๋าโรงเรียนด้วยให้เพื่อนๆเล่น
นะ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราต้องทำยังไงบ้าง
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคุณพ่อ
อ่ะ
หมายถึงเบื้องต้น ก็มีกรง
อ่า
ซื้อนมแล้วก็ อาจจะเป็น บ้านมุดแล้วก็ที่ให้เขากระโดดเล่นนะคะเป็น
อ๋อ
อ๋อเป็นวิ่งล้อเหรอ
เป็นพวก
เดี๋ยวเราไปดู
คะ
ไม่ไม่ค่ะจะเป็น
มุดเขาไปนอนในบ้านเหรอ
ใช่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ
เป็นบ้านไม้อะไรอย่างงี้
เหมือน ขอนไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ให้เขาใช่
อ๋อเขาปีนป่าย อ๋อเราต้องไปซื้อกล่องนะคุณพ่อเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าไซส์เด็กไม่ต้องใช้กรงใหญ่ก็ได้ค่ะใช้กรง
อืม
เล็กๆก่อน
เล็กๆก็จะได้อุ้มเล่นให้สนิทกันง่ายขึ้นถ้ากรงใหญ่
อ๋อ
อืม
บางทีมันจับยากค่ะใช่
หนีหนีใช่ไหมคะพี่กินนมอะไรอะคะพี่
ถ้าโต นม เค เอ็ม อาร์ ค่ะ
นมแมวนมแมวนมแมวสีขาวๆตรงนู้นเห็นอยู่
อ๋อ ถ้าโตคุณแม่ก็ต้องเปลี่ยนคุณยายก็ต้องเปลี่ยนกรงกับคุณยาย
อ๋อ
แล้วก็
ตอน
โอเค
กล้วยหั่น
นี้เหมือนบอกเขาอนุบาลก่อนค่ะพี่
โอ้ตัวเล็กจังเลยดูสิตัวเล็กมากอ่ะ
ใช่
เล็กเหมือนเด็กน้อยเลย
แล้วเท่าไหร่เขาจะกินผลไม้ได้คะ
กินได้แล้วค่ะ
อ๋อผลไม้มีอะไรบ้างคะที่กินได้
เป็นผลไม้รสหวานน้ำน้อยเบื้องต้นก็ให้เป็นพวกมะม่วงสุกเป็นกล้วย
อ๋อเละๆมะละกอ
อ่าค่ะ หั่นใช่ค่ะหั่นชิ้นเล็กๆไม่ต้องถึงกับเล็กก็ได้ค่ะ
เละ
แช่ตู้เย็นไหม
หั่นเล็กๆเขาก็จะหยิบกินค่ะ
แช่ตู้เย็นไว้ได้
แช่ตู้เย็นไม่ได้ค่ะเวลา
อ๋อ
เอามาให้เขาสักพักหนึ่งมันก็หายเย็น
ๆอืม
ไปโอเคเดี๋ยวเราให้พี่เขา
ค่ะ
เตรียมให้เราเลยดีกว่า
โอเคเราจะได้ถือกลับบ้านเราไปถือซื้อของอีกนะคุณพ่อเนาะ
ใช่ใช่
น้องสุกัส
ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
ไป
เดี๋ยวเราไปซื้อของเพิ่ม
ค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่นะคะคุณพ่อกับน้องซูกัสคุณยายนะคะเราไปซื้อนม
กง
กงแล้วก็ไม้ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำที่บ้านกันนะคะคุณพ่อ
ใช่ ใช่นะ
แต่คุณพ่อส่องมาจะเอาค่ะคุณพ่อ
อ่ะ จะเล่นแล้วนะเดี๋ยวเราไปเล่นที่บ้านนะ
เล่นที่บ้านดีกว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปประกอบกรงที่บ้านกันนะ
เราไปดูที่บ้านดีกว่านะคะพี่พี่
โอเค ติด